ในเบื้องต้นสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ทำเรื่อง ประกาศรับสมัครเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2567 โดยอ้างเกณฑ์เก่า ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ได้คัดค้านเบื้องต้นโดยยื่นเรื่องไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการขอให้ระงับและเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่า กคศ.ได้ออกเกณฑ์ใหม่ ในการที่จะสอบคัดเลือกผู้บริหาร โดยกคศ.นั้นประกาศ เกณฑ์ระเบียบเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2567 เพื่อที่ให้หน่วยงานต่างๆได้รับทราบในการที่จะดำเนินการ ทั้งนี้ทั้งนั้นกคศ.นั้น แม้ว่าจะประกาศวันที่ 3 ตุลาคมก็จริงอยู่แต่ เขาอาจจะอ้างว่าทั้งนี้มีผลตั้งแต่ 1 มกราคมเป็นต้นไป แต่มูลเหตุนั้นมันมีตัวเชื่อมโยงอยู่ตรงที่ว่า อาชีวศึกษามีตำแหน่งผู้บริหารว่างมานานแล้ว ก่อนที่กคศ.จะประกาศวันที่ 3 ตุลาคม หรืออาชีวศึกษาจะประกาศรับสมัครในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 โดยการใช้เกณฑ์เก่า ทั้งนี้ทั้งนั้นอาชีวศึกษาได้ดำเนินการอ้างเกณฑ์เก่า แต่ปรากฏว่าไม่ได้ดำเนินการเชื่อมั่นว่าต้องมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ อันหนึ่งก็คือ การแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินภาคขอนั้น อาชีวศึกษาได้แต่งตั้งคณะกรรมการเขาเรียกว่า ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัด ซึ่งไม่มีกฎหมายรับรอง เอาคนที่ไม่มีกฎหมายรับรองมาเป็นผู้ประเมินคนที่ถูกต้องตามกฎหมายได้อย่างไร เสร็จแล้วการประเมินครั้งนี้ ก็มี ขั้นตอนต่อมาโดยให้สอศ.ให้ อาชีวศึกษาจังหวัดทั้ง 77 จังหวัดนำเรื่องข้อมูลต่างๆส่งมาที่ส่วนกลางเพื่อที่จะให้ส่วนกลางตั้งคณะกรรมการอยู่2ชุด คณะกรรมการ2ชุดเรียกว่าคณะกรรมการชุดที่1คือกรรมการประเมินผลของการดำเนินการ 77 แห่ง คณะกรรมการชุดที่2ตรงนี้น่าสงสัยครับ เป็นคณะกรรมการประเมินและกลั่นกรองรอบ2บังเอิญว่าการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินชุดนี้ได้แต่งตั้งคณะกรรมการที่ประเมินในระดับจังหวัดมาแล้วซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งหรือมีเจตนาอื่นแอบแฝงหรือไม่ทั้งที่อาชีวะของเรามีข้าราชการผู้มีความรู้ทั่วประเทศมากมายมีคุณสมบัติเยอะแยะ ตรงนี้ก็เช่นกัน เสร็จแล้วอันที่3ที่ อาชีวศึกษาจังหวัดแห่งหนึ่ง ได้ดำเนินการประเมิน โดยหลักแล้วการประเมินภาคขอครั้งนี้ ทุกข้อจะเอื้อต่อผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่คือรองผู้อำนวยการ เพราะจะมีข้อมูลการประเมินเกณฑ์คะแนนประเมินต่างๆ แต่ปรากฏว่าที่จังหวัดแห่งนี้ ได้ประเมินให้ครูชนะรองผู้อำนวยการ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัยผมจึงต้องขอมายื่นเรื่องมาที่คณะกรรมการกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรได้เชิญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด ได้มาตรวจสอบทุกขั้นตอนว่าดำเนินการโดยสุจริตหรือไม่ ถ้าดำเนินการขั้นใดขั้นหนึ่งไม่สุจริต 1. ขอให้ยกเลิกการสอบครั้งนี้ 2. ดำเนินการลงโทษผู้ที่กระทำโดยมิชอบให้เป็นไปตามกฎหมายครับท่าน ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับ โดยสรุปก็คือความไม่มั่นใจในกระบวนการนะครับเริ่มตั้งแต่การ ประกาศรับสมัครและก็กำหนดคุณสมบัติและการ ใช้มาตรฐาน ตำแหน่งนะครับมาตรฐานตำแหน่งไปใช้มาตรฐานตำแหน่งเดิมในขณะที่มีการประกาศมาตรฐานตำแหน่งใหม่ แต่อย่างไรก็ตามมาตรฐานตำแหน่งใหม่จะบังคับใช้วันที่ 1 มกราคมนะครับแต่ประกาศนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2567 นะครับ 3 ธันวาคม จะบังคับ มาตรฐานใหม่จะบังคับใช้ 1 มกราคม 2568 นั่นเหลือเวลาประมาณ 20 กว่าวันก็จะเป็นมาตรฐานใหม่แล้วนะครับด้วยความที่มาตรฐานใหม่ย่อมเป็นมาตรฐานที่มีความเหมาะสมและดียิ่งขึ้นนะครับในทางจริยธรรมหรือคุณธรรมของผู้การบริหารเนี่ยย่อมจะต้องเลือก ทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเคลือบแคลงสงสัย นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่อง ที่